อีกหนึ่งภารกิจในเรื่องของการขับเคลื่อนทางด้านประชาธิปไตยกันบ้างค่ะ ล่าสุดกกต.สตูลก็ขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย หรือมีชื่อย่อว่าสสปชต.เพื่อที่จะนำร่องในเรื่องนี้เชิงบูรณาการค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสตูลนะคะก็จัดการประชุมการขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยนำร่องเชิงบูรณาการโดยมีนายประสิทธิ์เอียดคงผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสตูลท่านก็เป็นประธานในการประชุมพร้อมกับชี้แจงนโยบายการขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยนำร่องเชิงบูรณาการให้กับหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในการประชุมครั้งนี้ค่ะ
ในการประชุมในครั้งนี้นะคะต้องบอกว่าเพื่อการสืบสานบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยและก็ส่งเสริมความรู้เกี่ยวกับการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพร้อมพิจารณากำหนดแนวทางดำเนินการขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยรวมถึงพิจารณาจัดทำแผนปฏิบัติงานการขับเคลื่อนนำร่องเชิงบูรณาการในพื้นที่ค่ะ
ค่ะ